สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 19 กรกฎาคม 2565 ค่ะเพจ Facebook สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยได้โพสต์ข้อความนะคะชี้แจงผ่าน Facebook ค่ะยืนยันว่ากรณีที่มีการระบุว่ารัฐบาลจีนได้ออกประกาศหยุดการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยและทัวร์จีนจำนวนมากได้ยกเลิกการจองไม่เป็นความจริงค่ะตั้งแต่การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ประเทศจีนนะคะได้หยุดธุรกิจการจัดกลุ่มทัวร์ไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศและยังไม่ได้มีการเปิดจองอีกจนถึงปัจจุบันจึงไม่อาจมีเรื่องของการยกเลิกการจองของทัวร์จีนและรัฐบาลจีนก็ไม่ได้ออกประกาศหยุดการเดินทางไปไทยเนื่องจากการเปิดนโยบายกัญชาเสรีของไทยด้วยค่ะการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณายติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ 11 รัฐมนตรีเริ่มขึ้นวันนี้เป็นวันแรกตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะโดยมีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วผู้นำฝ่ายค้านได้เปิดอภิปรายเป็นคนแรกโดยนายแพทย์ชลน่านนะคะได้ชี้ถึงการบริหารงานที่ล้มเหลวของรัฐบาลด้วยกัน 6 ด้านพร้อมทั้งตั้งฉายารัฐบาล 608 และสภากล้วยทำของแพงปล่อยกัญชาเสรีส่งผลให้ยาเสพติดเกลื่อนเมืองขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ลุกขึ้นตอบโต้นะคะและก็ชี้แจงว่าขอให้ฝ่ายค้านทิ้งอคติแล้วจะเห็นว่ารัฐบาลได้ทำอะไรไปบ้างยืนยันว่าทุกข้อกล่าวหาไม่เป็นความจริงและขอให้เอาคนที่คิดว่าฉลาดกลับมาให้ได้สำนักข่าวต่างประเทศรายงานล่าสุดนะคะผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีศรีลังกาคนใหม่เวลานี้เหลือด้วยกัน3คนค่ะประกอบด้วยนายลานินวิกรมสิงเหรักษาการประธานาธิบดีและนายกรัฐมนตรีนายดัลลัสอัลลาหับเปรุมาอดีตรัฐมนตรีข่าวสารและการสื่อสารมวลชนและนายอนุราดิษนายาเกผู้นำฝ่ายซ้ายซึ่งจะมีการคัดเลือกในรัฐสภาค่ะโดยการลงคะแนนลับจะทราบผลในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้สำหรับการเลือกประธานาธิบดีศรีลังกาคนใหม่นะคะที่กำหนดมีขึ้นในวันพรุ่งนี้มีขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจครั้งร้ายแรงที่สุดของประเทศศรีลังกาค่ะที่ทำให้ประชาชนต้องลุกฮือออกมาเคลื่อนไหวชุมนุมที่ผ่านมาค่ะ